ตอนนี้เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเนาะแพทริกเนาะ
ครับ เราจะยืนรอกันอยู่ทางด้านนี้ให้เขาถ่ายรูปกันอย่างเต็มที่ฮะ
มาแต่โอเค มองเลย นี่เลยศิลปินเราคนนี้แน่นอนมาก
ครับ
มาแล้ว
แนะนำเลยครับพี่จอยฮะ
นี่ คือ เขาไม่ได้มาคู่นะวันนี้
เขามายังไง
เขามาเดี่ยวๆนะ เขามาเดี่ยวๆนะเสียเงินขนาดนี้แล้วถ้าเขามาคู่ล่ะ อ๋อใช่ไหม ใช่ ถ้าพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนถ่ายรูปเสร็จแล้วเชิญปล่อยศิลปินมาทางนี้เลยนะคะ เพราะว่า อยากจะสัมผัสเนื้อต้องตัวกับน้องมิวมากเลยตอนนี้
สัมผัสเนื้อต้องตัวเลยนะ
สัมผัสเนื้อต้องตัวเพราะว่าโดยปกตินี้จะไม่ได้เจอเขานะจ๊ะงานเขาแน่นมาก นี่ขนาดเขามาคนเดียวนะวันนี้
วันนี้ได้เจอแน่นอนครับ งาน zoomdara ของพวกเรา
zoomdara นี่เขาแน่นอนเลยนะ
ศิลปินอิ่มมาก
นี่ ดูเสียงชัตเตอร์แพทริก
รัวมากครับ
สมัยเรามีไหม
สมัยเราไม่มีพรมนะเท่าที่จำได้
ไม่มีพอ เดินอยากเดินเดิน
เนี่ยย้อนอดีตกันทำไม
ใช่
นะฮะ
นี่ไง
มันติดได้ไหมพี่ ไม่ใช่บาร์โค้ดหรอบาร์โค้ดครับ สแกนไม่ได้
เดี๋ยวถ้ารอนานนี้เดี๋ยวจะเดินเข้าไปชาร์จเลยนะ ถ้าช่างภาพไม่ปล่อยสักทีเดี๋ยวจะเดินเข้าไปชาร์จแล้ว แพทริกเห็นไหม
ดุมากเลยฮะ
นิดนึงไม่ได้รอผู้ชายนานไม่ได้
เชิญครับสวัสดีครับ
เมล
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับก็
แน่ แน่
Mewsuppasit ครับผมก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาซิงเกิลชื่อว่านันนา
อ่า
ก็ได้ไนท์เนี่ยมาช่วย featuring ให้ด้วยครับผม
อ่า ใช่ไหมแล้วจะมีผลงานต่อไปอะไรหรือว่าเอาเพลงนี้ก่อน
ใช่ครับ มีแน่นอนมีแน่นอนเร็วๆนี้ด้วยครับผม
นี่แล้ววันนี้ก็มีชื่อเข้าชิงด้วยใช่ไหม
ใช่ มีเครื่องชื่อเข้าชิงด้วยครับ
นี่ นี่ไงทำใจลำบากมากเลยเวลามีชื่อผู้ชายเข้าชิงเยอะๆเนี่ยไม่รู้จะเชียร์ใครโหวตใครดี แต่ผู้หญิงไม่มีชื่อมีแต่ไม่ค่อยใส่ใจ ใส่ใจแต่น้องๆเดี๋ยววันนี้มีโชว์ร้องเพลงด้วยไหม
ใช่ เดี๋ยวจะมีโชว์ร้องเพลงด้วยครับผม
คู่กัน
ใช่คู่กับไนท์ด้วย
โอ้โห อ่ะงั้นฝากติดตามผลงานอีกสักรอบแล้วก็ ที่กำลังจะมีแล้วก็จะได้ชมกันด้วยอ่ะ
ได้เลยครับผมก็ขอฝากซิงเกิล2นะครับผมชื่อว่านันนา ก็เป็น Mewsuppasit featuring กับไนท์
อืม
CNX ครับผม แล้วก็จะมีเพลงต่อๆไปกำลังปล่อยมาเร็วๆนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า อ่า นี
ให้ไนท์ให้ไนท์ให้ไนท์บ้าง
่ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามโชว์
ใช่เดี๋ยวเขามาโชว์ในวันนี้
ของมิว นะอ่ะโอเค
ไนท์ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะที่แพทเปิดเพลงเขาอยู่ตลอดเลยในวิทยุ
ใช่ไหม เออนี่เขาเป็นดีเจ
เขาเป็นเพื่อนกับดีเจคู่แพทพี่วี
เออ อ๋อเหรอ
อีกคนหนึ่งใช่ <laughs> ดีเจวีอีกท่านหนึ่ง
อ๋อจริงเหรออ๋อ
ครับแต่ว่านี่แน่นอนฮะ
เออ
เปิดบ่อยจนคนทักเลยฮะ
ใช่ไหม
อ่ะถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกันก่อน
สมัยนี้เป็นไงล่ะแพทริก
เท่เหลือเกิน
นี่
ของเราเป็นไง
ของ
หรือ
ของเรา จำได้ไหม พวกพี่ๆช่างภาพ ซ้ายหน่อยเอียง
no กอดอกกอดอกเป็นท่ามาตรฐานแล้ว
หน่อย กอดอกกอดอก เออ
รู้อ่ะไหน CNX นี่ทำไมต้อง CNX นี่รู้ฮะ
ไม่รู้
เชียงใหม่เชียงใหม่
อ๋อเหรอเอาจริงเหรอ
เขามาจากเชียงใหม่
อ๋อ มาจากเชียงใหม่
ใช่ไหม ใช่
อ๋อ
เวลาขึ้นเครื่องบินไงแล้วเป็นตัวย่อสามพยางค์เป็น
ใช่
CNX อย่างงี้
เราก็ไม่ได้นึกถึงขนาดนั้นว่าจากเชียงใหม่อ๋อ CNX
เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะ
เจ๋ง
ต่างชาติเขามาเห็นเขารู้ นะ
เชียงใหม่
ถ่ายให้เต็มที่เลยครับเราให้เวลาอย่างเต็มที่ครับ
จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหน หมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ได้แล้วได้แล้ว ขอบคุณนะครับผม เธอคือเพลงรักที่ฉันจะฟังก่อนนอนทุกครั้งเธอคือความฝันดีในราตรีที่ยาวนาน เธอคือวันนี้พรุ่งนี้และทุกๆวันของฉันคือคนสุดท้ายที่ใจของฉันจะหยุดไว้ เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยเธอได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหน หมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ โอ้โหวันนี้ มีคนคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะมากเลยนะครับผม สวัสดีทางนั้นครับผมสวัสดีฮะ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหน หมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้รักเธอมากแค่ไหน หมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ขอบคุณครับผมโอ้โหเจอ คนคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะมาก เพลงต่อไปต้องแบบช่วยกันร้องแล้วนะเพลงนี้ เฮ้ยเราจะร้องอีกรอบแล้วครับ เพลงต่อไปต้องไฮป์นิดนึงนะทุกคนใช่ไหมพี่ไมค์ครับ เราจะจี้ทีละคนเลย ไหนไมค์ช่วยยืนหน่อยได้ไหมครับผม อ้าวน้องกระเพราสวัสดีครับ เราจะนั่งนิ่งๆแบบนี้เหรอครับผม เราจะไม่ช่วยพี่ยืนร้องเลยนะครับ กดดันปะ <laughs> มาเรามาเพลงต่อไปดีกว่าครับผม ก็มีแฟนๆอยู่ตรงนั้นด้วยแฟนอยู่ตรงนั้นด้วยแฟนอยู่ตรงนั้นด้วย มา ช่วยกันร้องได้ไหมครับผม ได้ไหมได้ไหม ไฟแยงตา โอ้สุดยอดมากครับ เขาปิดไฟให้เลย มาเพลงต่อไปดีกว่าครับผม มีเพื่อนมาร้องด้วยนะเพลงนี้
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออีกแล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รั้งฉันไม่รั้งเธออีกแล้วจะรั้งเธอไว้ทำไมเมื่อคนที่ลองไม่บอกไม่รู้ตัวคำที่บอกให้รอจากใจที่ฉันกลัวเธอนั้นมาหลอก เพราะเธอนั้นบอกว่า
เคยเป็นคนที่รักแต่อีกสักพักแล้วเธอก็ไปแต่การกระทำทั้งหมดเท่านั้นไม่อยากจะหวังคำพูดอะไรหรืออันที่จริงไม่มีฉันอยู่
ว่า
คำพูดฉันมันไม่ค่อยจะถูก
เธอโกหก เธอลวงหลอกเธอบอกเธอทำเพื่อฉันทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่มีสักอย่างบางครั้งที่บอกไม่รักคนอื่นและหันมาก่อนให้พอเธอลืมเรื่องเขาไปก่อนแต่ทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนี้ว่าไงสุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รั้งฉันไม่รั้งเธออีกแล้วเอ้ย วันนี้ผมขอเสียงทุกๆคนที่มางานดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับผม ขอบคุณมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับผม ท่อนนี้ใครร้องได้ช่วยผมร้องดังๆนะครับผม โอเค มา ว่าสุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รั้งฉันไม่รั้งเธออีกแล้วเอ้ยก็เคยมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่ารักฉันมากมายอยากจะทำให้หายเศร้าก็อยากมีเราข้างกายสุดท้ายก็มากดดันมาโกหกกันแบบหน้าตายและเรื่องทั้งหมดก็ดันมาจบมันช่างตลกและน่าอาย ขอบคุณครับ ฉันจะ โอเค
อ่า
สวัสดีอีกรอบนะครับผม Nice CNX นะครับผม แล้วก็เพลงนี้ เพิ่งปล่อยไปนะฮะ ชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่มิว
นั้นนาครับผม
ขอให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธอเป็นดังของขวัญ
ทุกๆปีไม่ว่าอะไรจะยอมเธอไม่คนคนนี้ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธอเองดี
ไม่ว่าอะไรจะยอม Yeah yeah ว่าไง
Cause you're my only one
นันนานันนา
ให้เธอเป็นคนคนนั้น
นันนานันนา yeah yeah
มีเธออยู่เคียงข้างฉัน
นันนานันนา
ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ
โอเคโอเค One
เธออยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฉันไม่มีใคร เธออยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจ
โอเค
แม้อากาศจะหนาวยังมีเธอเป็นไออุ่นวันไหนก็ชื่อว่าเราฉันนั้นก็ไม่กลัวอะไร
Hey let's go และแค่ในเวลานี้ yeah
ให้มีเพียงแค่สองเรา
ก็เป็นวันที่ดี yeah
ไม่เงียบเหงาเหมือนวันเก่า Baby you're the only one
Baby I want ขอสัญญาให้เธอไว้ใจฉันแค่อยากจะ
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญใน
ในทุกๆปี
ทุกๆปีไม่ว่าอะไรจะยอมทำให้คนคนนี้
Okay
ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี
that one two hey one two three let's go
Cause you're my only one
ช่วยกัน
ให้เธอเป็นคนคนนั้น มีเธออยู่เคียงข้างฉัน ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ ฉันจะเป็นคนนั้นดูแลเธอในวันที่ท้อใจ เป็นคนคนนั้นข้างเธอถ้าเธอยังรอใคร
Hey yeah
มีแค่ฉันและเธอไม่ว่าจะเพราะอะไรทั้งใจฉันยังเป็นของเธอไม่เป็นของใคร
Hey okay ว่าไงเอ้า
อยู่ด้วยกันทุกๆนาทีตื่นมาเจอในวันพรุ่งนี้เป็นของขวัญในทุกๆปี
Yeah
จะมีเราในทุกเวลาไม่ไปไหนฉันขอสัญญาให้เธอรู้
Okay
you are the best for me
let's go
และแค่ในเวลานี้ให้มีเพียงแค่สองเราก็เป็นวันที่ดี
ก็เป็นวันที่ดี yeah
ไม่เงียบเหงาเหมือนวันเก่า Baby you're the only one
I want
ขอสัญญาให้เธอไว้ใจ
hey
ให้เธออยู่ตรงนี้ ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญใน
ในทุกๆปี yeah
ทุกๆปี ไม่ว่าอะไรจะยอมทำให้คนคนนี้
Okay okay one
ฉันเองนั้นก็ พร้อมดูแลเธออย่างดี
two hey one two three let's go
Cause you're my only one ให้เธอเป็นคนคนนั้น
นั้นนานั้นนา
มีเธออยู่เคียงข้างฉัน
นั้นนานั้นนา
ให้เธอนั้นเป็นของขวั
Yeah yeah อยากให้เธอเป็นคนนั้นไม่อยากให้เธอเดินจากไปไหนและช่วงเวลาตอนนี้จะมีแค่
ญ
you มา by my side Ring ring my phone แค่อยากจะรู้ทำไรตอนนี้รับสายดีๆหรืออยากให้ฉันเป็นไรตอนนี้ไม่เคยนั่นมันคือเรื่องจริง Only you ที่จะเป็นเจ้าหญิงเธอคือนางฟ้าที่ยังยืนบนดินเป็นดังความฝันที่มันมีอยู่จริง จะไม่มีวันที่ทำให้เสียใจ เลยฝากความรักให้ผ่านเพลงนี้ไป
และแค่ในเวลานี้ให้มีเพียงแค่สองเราก็เป็นวันที่ดี
และนี่ ก็เป็นวันที่ดี
ไม่เงียบเหงาเหมือนวันเก่า Baby you're the only one I want ขอสัญญาให้เธอไว้ใจ
โอเค Hey one two let's go
ขอให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปีไม่ว่าอะไรจะยอมทำให้คนคนนี้
yeah ในทุกๆปี Yeah yeah
ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี 'Cause you're my only one ให้เธอเป็นคนคนนั้น
yeah ช่วย กัน
มีเธออยู่เคียงข้างฉัน
นานานา
ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ
นานานา yeah.
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
น่ารักมากๆเลยครับ
Yeah
ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้เราก็สองคน ได้มาโชว์เปิดณงานซูมดารา
โอเค
ใช่ครับผม บอกเลยว่า สื่อนี้เนี่ยเป็นสื่อที่น่ารักกับเราเสมอครับผม ก็คอยช่วยทำข่าวให้ตลอดเลย ก็ขอบคุณซูมดารามากเลยนะครับผมที่เชิญเราสองคนมาเปิดในงานนี้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้อง Mewsuppasit และไนท์เซียเน็ก
เย้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ดิฉันอาร์มอภัสราศรีชลังค่ะ
ผมเจวิรวิทย์จิโรจน์รัตน์ครับ
ค่ะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สื่อมวลชนนะคะ แฟนคลับที่อยู่ในโรงละครแห่งนี้ และแฟนคลับที่กำลังรับชมนะคะ อยู่ทางแฟนเพจนะคะ Facebook นะคะซูมดาราค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานประกาศรางวัลซูมดาราอวอร์ดแอนด์โชว์เคส 2020 ค่ะ
ครับผมซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปี 2563 ของเราในปีนี้นะครับเปิดเวทีด้วยครับคุณอาร์มครับต้องบอกว่าเป็นหนุ่มที่กำลังฮอตที่สุดในตอนนี้
ใช่เลยค่ะ
นั่นก็คือน้อง Mewsuppasit กับน้องไนท์ซีเน็กนั่นเองเดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รับเกียรติมาแสดงโชว์เปิดให้กับงานซูมดารา
ใช่ค่ะ
Award and Showcase 2020 ในครั้งนี้ครับเอาที่น้องเริ่มที่น้องมิวก่อนเลยครับ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ยินดีมากๆครับผม
ค่ะ
แล้วก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อีกเช่นกันว่าซูมดาราเนี่ยเป็นสื่อที่น่ารักมากจริงๆ ก็คอยทำข่าวให้ผมอยู่เสมอนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะชื่นใจ
ขอบคุณครับ
ชื่นใจแทนผู้บริหารซูมดารานะคะ แล้วน้องไนท์ล่ะคะ น้องไนท์เป็นยังไงบ้างวันนี้มีโอกาสได้มาเปิดเวทีให้กับซูมดาราอวอร์ดของเราค่ะ
โอเคครับก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมเพราะว่าพิธีกรก็หน้าตาดีหลายคนในนี้ก็หน้าตาดีนะฮะ
ว้าว
อยู่เป็นไหมฮะ
อยู่เป็นมาก
อยู่เป็นอยู่เป็น
ก็รู้สึกเอาจริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าก่อนขึ้นเวทีก็มีเกรงๆนิดนึงแต่พอขึ้น
อยู่เป็น
จ้ะ
มาก็โอเคเต็มที่ครับผม
สนุก
เป็นเกียรติสนุกครับผมดีใจมากๆครับ
โอเค มีอีกหนึ่งคำถามทราบว่าตรงวันนี้ในฝั่งของน้องมิวเนี่ยนะครับวันนี้ในค่ำคืนนี้เนี่ยมีชื่อเข้าชิงรางวัลถึง2รางวัลด้วยกันบนเวทีนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็อีกครั้งหนึ่งก็ดีใจครับผม ดีใจดีใจดีใจมากๆดีใจมากๆก็ได้ข่าวว่าการโหวตในครั้งนี้เนี่ยก็จะได้เป็นการร่วมทำบุญด้วย
ดีใจและดีใจ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหมครับ
วันนี้หวานใจคุณดูเสียงเบาๆไปนะ
ขอเสียงหวั่นใจเหรอคะ ค่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะกับ 2 รางวัลของน้องมิวนะคะ คู่จิ้น shipper ซูมแล้วก็ซูมดารา of the Year ขวัญใจมหาชนนั่นเองค่ะนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ น้อง Mewsuppasit และน้องไนท์ซีเอ็กมากๆขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเราไปพบนะคะกับผู้เข้าชิงในรางวัลนี้กับรางวัลซูมดารา of the Year ขวัญใจมหาชนค่ะ
ครับ
ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้
และรางวัลซูมดารา of the Year ขวัญใจมหาชนได้แก่
คุณ
คุณนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณ Mewsuppasit จงชีวีวัฒน์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วนะคะ ด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วนะคะ
กลับไปคืนนี้หลับฝันดีแน่แล้วหวานใจ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือรางวัลซูมดารา of the Year ขวัญใจมหาชนค่ะ คุณ Mewsuppasit
เสียงปรบมือด้วย
สวัสดีครับผม อย่าเพิ่งขำกันครับผม เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ <laughs> ก็อยากจะขอบคุณ เอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> ก็อยากจะขอบคุณนะครับผม zoomdara สำหรับ รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับผมก็ขอบคุณที่เสนอชื่อผมเข้าชิงด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณที่คอยทำข่าวให้ผมมาตลอดเลยนะ เพราะว่า zoomdara เนี่ยก็น่ารักกับผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับผม ก็มาถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผม ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ เราเคยคุยกันแล้วนะครับผมว่า <laughs> ทำบุญใช่ไหมทำบุญ ก็รางวัลนี้เป็นรางวัลที่โหวตแล้วจะไปทำบุญนะครับ ครับผมก็ถือว่าเราได้ทำบุญด้วยกันนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับทุกๆคน ดื้อมากๆเลยนะครับแฟนๆครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็รางวัลนี้นะครับผมก็ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเตือนใจให้ผมว่าในปีต่อๆไป ผมจะ พัฒนาตัวเองเพื่อตอบแทนทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณ Mewsuppasit นะคะ ยินดีด้วยค่ะ ส่วนหวานใจด้านบนไม่โดนพ่อฟาดแล้วเนาะ
ทำไมเขาพูดคำว่าดื้อมากๆเลยก็รู้สึกอ่อนโยนเหมือนมีใครมาโอบไหล่ลองเป็นผมพูดคำว่าดื้อมากๆเลยผมนึกถึงแต่โซ่แส้กุญแจมืองั้นเลยตอนนี้
นี่คุณแล้วจะบอกว่าใครบอกว่าน้องกัฟถึงน้องกัฟไม่มาแต่วันนี้มีตัวแทนนะคะ เป็นสิ่งแทนใจน้องกัฟมาด้วยนะ อยู่กับคุณมิวนะคะเมื่อสักครู่นี้ไปเลื่อนดูในทวิตเตอร์มาน่ารักมากๆเลย
ครับผม อืม